สูตรเด็ดช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสด้วยสรรพคุณของน้ำซาวข้าวและน้ำผึ้งครับ หลายคนครับต้องการมีผิวขาวกระจ่างใสวันนี้เราจัดการได้ครับด้วยน้ำซาวข้าวและน้ำผึ้งไปดูส่วนผสมที่คุณควรจัดเตรียมครับ 1. น้ำซาวข้าวประมาณครึ่งแก้วชา 2. น้ำผึ้งครับผม ใช้ประมาณ 2 ช้อนชาเข้าสู่ขั้นตอนการทำให้คุณนำสองส่วนผสมมาผสมคนให้เข้ากันหลังจากนั้นก็นำมาสครับแบบเบามือบริเวณผิวหน้าลำตัวผิวคอหรือตามจุดต่างๆที่คุณอยากให้ผิวขาวกระจ่างใสครับทิ้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับวิธีนี้จะช่วยกระตุ้นทำให้ผิวของคุณขาวไวมากยิ่งขึ้นคุณสามารถสังเกตได้ครับภายใน2 สัปดาห์และเมื่อคุณทำเสร็จแล้วให้ล้างออกด้วย2น้ำนะครับน้ำแรกเป็นน้ำอุ่นน้ำที่2เป็นน้ำเย็นครับทำแบบนี้อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็4ครั้งครับจะทำให้ผิวของคุณเนียนละเอียดขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นและช่วยกำจัดเรื่องปัญหาสิวและป้องกันสิวได้อีกด้วยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับสูตรง่ายๆในครั้งนี้ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างคลิปและถ้าหากคุณชื่นชอบหรือต้องการจะแบ่งปันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ